Bolaven Bristo Bolaven Bristo ร้านอาหารที่เจ้าของเป็นชาวเยอรมันแล้วก็มาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่ เป็นที่ที่สามารถที่จะจอดรถแล้วเดินไปน้ำตกอีตู่ได้ค่ะ
ใครมาเที่ยวลาวใต้และโซนน้ำตกที่โบลาเว่นและอยากจะแวะไปเที่ยวน้ำตกอีตู่มีร้านอาหารอยู่ที่ปากซอยน้ำตก เจ้าของร้านเป็นฝรั่งใจดี welcome ให้เราเอารถไปจอด เพื่อที่จะเดินไปเที่ยวที่น้ำตก แต่แนะนำว่าเดินหอบนะคะ ทางเข้าน้ำตกด้านในต้องใช้รถกระบะเข้าไปเท่านั้น อาหารร้านนี้มีของเด็ดเหมือนเพชรที่ซุกซ่อนอยู่ในโบลาเว่น ขนมปังจะเป็นของดีเป็น sourdough ขนมปังยีสต์หมักเพื่อสุขภาพ ราคาแรงใครๆก็รู้กันสำหรับขนมปังชนิดนี้ แต่ที่นี่ไม่แพงเลย ส่วนที่เห็นเป็นแค่มะเขือเทศแปะชีสแปะบนขนมปังเนี่ยอร่อยนะ
In uh,
อร่อยนะ
rainy season you can
ได้รสชาติดี ขนมปังดีมากบอกเลย
อร่อยขัดกับรูปร่างหน้าตาใครจะเชื่อ
หอมดี ขนมปังดีมาก หอมถั่ว
มีเจ้าซอสถั่วบดตรงเนี้ยใครจะเชื่อว่าอร่อย แต่อร่อยมากเด็ดสุดของร้านนี้ก็คือน้ำส้ม น้ำส้มคั้นที่เห็นพวกเราเหมามาจนส้มหมดร้านเลยค่ะ ใครไปเที่ยวโบลาเว่นอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ แฟนเจ้าของร้านเป็นคนลาว เขาบอกว่าทุกครั้งที่คนไทยมาแวะร้านเขา คนไทยจะเป็นเครื่องรางที่นำพาแขกเข้ามาในร้านจนอัดแน่นเต็มไปหมด เรียกว่าเรียกว่าเป็นตัวโชคดีเป็นตัวเงินตัวทองของร้านเขาเลยล่ะค่ะ
เขาย่าง